Car2Day Update Great Wall ออสเตรเลียเตรียมเปิดตัวรุ่นปรับโฉม HAVAL JOLION ครั้งแรกในรอบ สาม ปีของการจำหน่าย เริ่มที่ไฟหน้าโครเมียม Full แอล อี ดี ตัดหางไฟ Daytime ออกไป กระจังหน้า Star Matrix สีดำเทา ไส้ในแนวตั้งโครเมียม สิบหก เส้น ดีไซน์ใหม่เล็กลง โดดเด่นด้วยโลโก้ HAVAL เวอร์ชันใหม่ กันชนหน้าออกแบบใหม่ พร้อมช่องระบายอากาศใหม่ขนาดเล็กลง กรอบไฟตัดหมอกหน้าใหม่พร้อมไฟ Daytime Running Light แนวตั้งดีไซน์ล้ำสมัย ด้านข้างมาพร้อมราวหลังคากระจกมองข้างปรับพับอัตโนมัติเมื่อล็อกรถ หลังคาซันรูฟแบบ panoramic พร้อมดีไซน์ด้านท้ายใหม่ด้วยไฟท้าย แอล อี ดี โค้งใหม่แนวยาวขึ้น สปอยเลอร์หลังเสาอากาศแบบ shark fin กันชนหลังพร้อม diffuser ดีไซน์ดูสปอร์ตขึ้น ล้ออลลอย two-tone ลายใหม่ขนาด สิบเจ็ด นิ้วและ สิบแปด นิ้ว ภายในมาพร้อมออปชั่นแบบล้นคัน โทนสีดำเข้ม Piano Black หน้าจอทัชสกรีนอัจฉริยะจอสัมผัสขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว และ สิบสองจุดสาม นิ้ว ขุมพลัง Full Hybrid ด้วยเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร จับคู่มอเตอร์ไฟฟ้าพร้อมชุดแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งจุดหก กิโลวัตต์อาวโดยเมื่อทำงานร่วมกันกำลังถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตัน ระบบเกียร์ ดี เอช ที ขับเคลื่อนล้อหน้ารองรับการขับเคลื่อนที่หลากหลายเมื่อทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ ยังมีเบนซินเทอร์โบล้วนขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ลดกำลังลงเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้า ทั้งหมดมาพร้อมระบบ Intelligent Function ขายออสเตรเลียทั้งหมด ห้า รุ่นย่อย ด้านเมืองไทยมีโอกาสสูงที่จะเผยตัวจริงเช่นกัน ภายในปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า หรือไม่ต้องติดตาม